ปัดผมให้ดีๆอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
รดน้ำต้นไม้
ซื้อมาเท่าไหร่
ไหน
เนี่ย
เนี่ยนะ
เออ
สามร้อย สามสาม
แอบซื้อป่ะ
สามร้อยห้าสิบ
เอาดีๆ เอาราคาดี
เออซื้อมาตอนสิบเอสิบเอ็ดสิบเอ็ดที่ผ่านมาสามร้อย
ๆ ราคาบอกเมียเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบรวมส่งเนี่ยเอาจริง
แน่ใจ
เออของมันต้องใช้เนี่ยล้างแอร์ก็ได้รดน้ำต้นไม้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
ซื้อมาเนี่ย จำไม่ผิดนะสามร้อยสามสามร้อยห้าสิบแบบช่วงโปรพอดี ราคาเต็มมันแพง
รถดีไหม
ดีเนี่ยมันมันของมันต้องใช้ไง เนี่ย เนี่ยล้างแอร์ก็ได้เนี่ย
โอเค อันนี้ไม่ไม่ว่า เพราะว่ามีผลประโยชน์กับต้นไม้
เออเนี่ยสามร้อยซื้อมาสามร้อยห้าสิบเนี่ยรวมส่งเนี่ย
อย่าให้รู้นะว่าแอบซื้ออีกอ่ะ
เออ
อย่าให้รู้นะว่าแอบซื้อข้างมือ
เปล่าก็รู้ไงมันของมันต้องใช้เนี่ยมันจำมันจำเป็น
อืม รอตัวไป